สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปสาธิตการทำกล้วยฉาบนะคะ เมื่อเช้าเราไปเอากล้วยมาแล้วนะคะหนึ่งเครือ ที่เราบอกว่าเราจะเอามาทำเป็นกล้วยฉาบ แล้วก็ไปให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนาม แล้วก็โรงพยาบาลกุสุมาในวันศุกร์ที่ วันนี้วันวันพุธที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เนาะยี่สิบสี่วันนี้วันพุธที่ยี่สิบสี่วันศุกร์ที่ยี่สิบหกนะคะเราจะทำกล้วยฉาบไปให้เจ้าหน้าที่เขารับประทานกันนะคะ พร้อมกับแกงหน่อไม้นะคะ แกงหอยนี่ทำไปสองครั้งแล้ว น่าจะเบื่อแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะทำกล้วยฉาบส้มตำแล้วก็แกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สาธิตโดยคุณครูมิ้นนะคะ จะทำบุญร่วมกันในครั้งนี้นะคะ จะทำโรงทานร่วมกันค่ะ มาชมค่ะ กล้วยเครือนี้นะคะ ที่เราไปเอาเมื่อเช้า ก็จะมาตัดหัวตัดหางนะคะ ปอกเปลือกออก อันนี้แช่น้ำมะนาวใช่ไหมคะคุณครูมิ้น
ใช่
แช่น้ำมะนาวเพื่อ
ให้มันขาวไม่ดำ
ให้มันขาวไม่ดำนะคะ คุณสมบัติของมะนาวก็คือความเปรี้ยวนะคะ มันจะขัดสีผิว มันจะได้น่าน่ารับประทานเนาะ วันศุกร์นี้คุณครูมิ้นจะเป็นโชว์ฝีมือในการทำกล้วยฉาบนะคะคุณครูมิ้นทำให้นักเรียนทานบ่อยๆนะคะ แล้วก็สอนนักเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ คุณครูมิ้นก็จะเอามาทำโรงทานนะคะท่านผู้ชม อันนี้แช่กล้วยตรงนี้นานแค่ไหนคะคุณครูมิ้นคะ
เกะไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาไปเสด็จน้ำ
เวลาพอประมาณเนาะ ถึงห้านาทีไหม
ไม่เหมือนเราเกะไปเรื่อยๆเลยค่ะเกะเคลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็แช่ไปเลย ที่จริงเอาจุ่มเฉยๆแล้วก็เอาขึ้นก็ได้
นาทีสองนาทีก็ได้เนาะ ให้มันขัดสีผิว
ใช่
ยิ่งไม่แช่ก็ได้นะ กล้วยมันก็สีสวยอยู่ แช่เพื่อความสวยงาม แช่เสร็จก็จะมาฝานอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ฝานบางๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะทอดน้ำมัน น้ำมันไม่ร้อน ไฟไม่ไม่แรงมากนะคะ ไฟกลางๆ อ่อนๆถึงกลางๆนะคะมันจะได้กรอบอร่อยนะคะ เราจะทำสองสูตรนะคะท่านผู้ชม เราจะทำสูตรแบบไม่เคลือบน้ำตาล แล้วก็เคลือบน้ำตาลนะคะ แต่หมอตุ้มนี่ชอบแบบเคลือบน้ำตาลเด้อ มันอร่อยมันหวาน <laughs> แต่ถ้าใครกลัวจะเป็นเบาหวานก็กินแบบธรรมดานะคะ แบบไม่เคลือบน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามารอรอชมตอนกล้วยที่เราทำเป็นชิ้นๆลงกระทะกันนะคะ คุณครูมิ้นยิ้มหน่อยกล้วยฉาบจะได้อร่อยอร่อย <laughs> คุณครูมิ้นคนสวยทำกับข้าวอร่อยมากนะคะ สมกับเป็นลูกแม่ครัวประจำครอบครัวของเราจริงๆเลย
มามาพอแล้วมากินมา
ทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ
หิวข้าวแล้ว
บางบางคนเขาก็จะทำหนากว่านี้หน่อยนึงนะ
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ นี้เราจะทำชิ้นบางๆทอดกรอบๆ
เสร็จแล้วไม่ได้แล้ว อ่าเดี๋ยวจะไปทอด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตการทอดนะคะเดี๋ยวชมนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะ เราก็จะเอากล้วยลงนะคะ
บักน้อยๆสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเกณฑ์ลุกขึ้นสวัสดีคร
ไฟไฟไม่แรงนะคะไฟกัลางๆนะคะ
บ
ประมาณนี้ค่ะ
บักโตน้อยๆนี่เด็ก กำลังทำกับข้าวอยู่ครับ
กำลังทอดกล้วยฉาบค่ะสาธิต ทอดกล้วยฉาบวันศุกร์จะทำโรงทานไปโรงพยาบาล กับโรงพยาบาลสนามค่ะไปรษณีย์มาส่งของ
ค่ะค่ะค่ะ
ถามว่าคุณหมอทำอะไร
ครับผม
คุณหมอ คุณหมอกำลังถ่ายคลิปจ้า กล้วย
ถ่ายรถ
สวยๆเนาะ
แล้วก็ตัดใบเตย
กล้วยสดๆจากเครือ ใบเตยให้มันหอม หอมจังเลย เราจะดูได้อย่างไรว่าสุกนะคะเราดูที่ฟองนะคะ ถ้าหมดฟองแล้วก็แสดงว่ากรอบใช้ได้จ้ะ อันนี้หมดฟองแล้วนะคะ วันนี้เป็นการสาธิตเป็นการทดลองนะคะเดี๋ยววันศุกร์เราจะทำกระทะหม้อใหญ่เลยนะคะ ทำทีเดียวเยอะๆแล้วก็จะทยอยทำไว้ทุกวันจนถึงวันศุกร์ค่ะ ถ้าทำทีเดียวเดี๋ยวไม่ทันเนาะคุณครูมิ้นเนาะ เป็นเสร็จนะคะเป็นเสร็จพิธี
รอบนี้จะแดง
ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอ้ ได้สำใดก็เอาสำนั่นแล้ว
อันนี้กรอบ กรอบมากบางๆนะคะอันนี้ยังไม่ได้เคลือบน้ำตาลนะคะ
เออ
เดี๋ยวมาชิม
ปิ้งปอปลาตากลม
กรอบมากค่ะ อร่อย เพราะว่ากล้วยเราสมบูรณ์เต็มที่นะคะ กล้วยอินทรีย์นะคะ ไม่มียาค่ะ มีแต่ ขี้วัวขี้ควายนะคะ
โอ้ยเหงื่อแตก
อร่อยมากค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ หมอตุ้มก็จะส่งใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน แล้วก็ทำอาหารอร่อยๆ ไปให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ได้รับประทานกันนะคะ ขอจบเพียง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กินปลาหมดปลาเลย เอาปลาไหมใส่ข้าวไหมมาแล้วมั้ง อ๋อข้าวใส่เส้นมาหุ้งนะ
ถอดไว้ไปกินข้าวก่อน อืม